อุ้ยใครอ่ะมานั่งแอบดูตรงนี้อุ้ย ซูเปอร์สตาร์ ใส่แว่นใส่แมสโอ้ยนั่งหลบเอ้ย 안녕하세요 ขอเป็นเพื่อนได้ไหม
อันนี้อันนี้อันนี้สามีคุณซอฮะ
โอ้โห อรุณสวัสดิ์ครับทำงานครับผมทำงาน ทำงานครับทำงานโอ้โหพี่สวัสดีสวัสดีคุณต้นหอมหน้าเปลี่ยนไป ต้นหอมติดโควิดนะฮะก็เลยต้องใช้ stand-in นะฮะ แด่คุณต้นหอมที่ไม่ได้มานะครับผมเชียร์นะครับทุกคนเขามีความสุขมากที่คุณไม่มานะฮะ เมื่อไหร่จะขีดหนึ่งนะฮะ
ไม่มีใครด่าพี่บอยเลยอ่ะพี่ต้นหอมไม่มา
นะดีแล้วให้มันอยู่นั่นนะดีแล้ว
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวขอแชร์ก่อน ได้ยินหนูหรือเปล่านะ
บอสจุ๋ยมา
โอ้ย เออคือว่า แพ้ท้องหนักมากนะคะ ไม่มานานเลยหลายครั้งเลยนะคะ ทุกคนสวัสดีก่อนนะคะ สวัสดีก่อนเลยวันนี้นะคะ คุณพุทธอยู่ภูเก็ตถ่ายละครอยู่จุ๋ยก็เลยต้องมาฉายเดี่ยวนะคะแล้วก็มาทำแทนคุณพุทธวันนี้ก็เลยพาน้องพีเจน้อยนะคะ มามอบโชคให้กับทุกคนนะคะ ตอนนี้ก็ พุงก็ใหญ่แล้ว คือทุกคนเห็นไหมอะ จะเห็นพุงไหม ไม่เห็นอะมันตัดเฟรมไปพอดี มันตัดเฟรมไปพอดีอะทุกคน โธ่ อยากจะให้ดูพุงหน่อยตอนนี้แม่ก็เริ่มอ้วนแล้วนะคะ ให้ทั่วเลยนะคะ มาไวไปไวไหมแม่มาไวไปไวเนาะถ้าเป็นพ่อพ่อก็คือจะแบบ คุยนู้นคุยนี่ใช่ไหม แม่คุยไม่เก่งเท่าพ่อพ่อเขาอาชีพดีเจอ่ะ อ่ะทุกคนอันนี้สองรายชื่อ ไม่มองไม่มองมองก็ไม่รู้อยู่ดีว่าชื่ออะไรสามรายชื่อสี่รายชื่อในมือแม่ ครึ่งทางของหนึ่งสลึงก่อนนะคะ ห้ารายชื่อค่ะ รับรางวัลทองคำมูลค่าหนึ่งสลึงไปเลยนี่ลมของวิปสกินนะคะช่วงนี้นะคะฝนตกพายุเข้าหน้าฝนแม่แจกเลย นี่มันใหญ่มากจริงทุกคนจริงๆเห็นไหม เห็นชัดไหมฮะ <laughs> ว่า ว่า ในกล้องมันพอใช่ไหมมันใหญ่มากแล้วอยู่รู้สึกว่าเวลาเรากางเนี่ยเราสามารถเผื่อแผ่คนคนรอบข้างได้ด้วยนะคะถ้าเป็นหน้าร้อนมี ยู วี กันแสงแดดถ้าเป็นหน้าฝนนะคะก็กันได้ดีเลยนะคะครอบคลุมทั้งคนแล้วก็แบบสัตว์สิ่งของใครจะมากับเราเนี่ยครอบคลุมหมดเพราะว่าใหญ่มากๆที่เห็นแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวจริงๆอ่ะจะมีซองซองก็จะมีสายสะพายคล้ายๆแบบว่าเหมือนดาบพกอ่ะสายสะพายอย่างเงี้ยเพื่อแบบว่าสะดวกนะคะในการแบบขน ร่มคันนี้นะคะบอกค่ะว่าช่วงนี้จุ๋ยแบบ
แล้วก็อยาก
ท้องใช่ไหมพอจุ๋ยท้องเนี่ยจุ๋ยก็แบบสามารถยืนยันได้เลยจริงๆจากตัวเองเลยจริงๆว่าเออเราเป็นคนตั้งครรภ์อยู่เราสามารถใช้ครีมของวิปสกินเซรั่มของวิปสกินได้นะคะทั้งขมิ้นโกเซรั่มขมิ้นโรสครีมนะคะแล้วก็นี่เลยนะคะ นี่วิปสกิน White Spa Mask นะคะเพราะว่าทั้งหมดไม่มีสารที่เป็นอันตรายต่อแม่และเด็กในครรภ์นะคะคือคนท้องใช้ได้เนื่องจากว่าจะมีสารอันตรายบางตัวที่คุณแม่จะใช้ไม่ได้อย่างเช่นพวกเรตินอลนะคะที่มีเปอร์เซ็นต์สูงนะคะกรดวิตามิน A อะไรอย่างนี้แล้วก็พวกสารอันตรายต่างๆนะคะซึ่งวิปสกินเนี่ยตรวจสอบแล้วก็ทำการวิจัยอะไรเรื่องการระคายเคืองอะไรแบบนี้มาตลอดเราไม่มีพาราเบนนะคะเป็น paraben free นะคะไม่มีน้ำหอมไม่มีแอลกอฮอล์นะคะไม่ใส่สีนะคะดังนั้นปลอดภัยนะคะกับคนที่ตั้งครรภ์นะคะตอนนี้ก็คือใช้เองใครๆก็บอกว่าเอ๊ะ คือมันมีหลายหลายหลายข้อความบอกว่าถ้าเป็นลูกสาวแม่จะสวยแต่บางคนก็บอกว่าถ้าเป็นลูกชายแม่จะสวยนะคะแล้วก็บอกว่าแม่หน้าตาแบบผ่องใสอะไรอย่างนี้ก็ต้องบอกว่าในช่วงระหว่างที่แม่ตั้งครรภ์แม่พยายามใช้ครีมใช้เซรั่มนะคะของวิปสกินนะคะแบบโปะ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 ไปเลยเพราะว่าไม่อยากให้ตัวเองเนี่ยมีฝ้าหรือจุดด่างดำที่เกิดมานะคะในช่วงของการตั้งครรภ์ดังนั้นอันนี้แบบว่าสบายใจได้เลยนะคะคุณแม่คนไหนที่กำลังตั้งครรภ์อยู่ก็สามารถใช้ได้รวมถึงตัวแทนนะคะสามารถบอกได้เลยนะคะว่าจุ๋ยใช้เองนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยจริงๆนะคะแล้วก็ทำคลิปให้ตัวแทนแล้วด้วยสามารถไปบอกต่อได้เลยนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆเลยที่ทุกคนสละเวลามาดูนะคะวันนี้ลาไปก่อนนะ แล้วเดี๋ยวแม่จะมาใหม่นะ พร้อมกับพีเจน้อยนะคะ วันนี้พีเจน้อยมามอบโชคมามอบทองให้กับทุกคนนะคะ วันนี้แม่ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันนะ ฝากวิปสกินด้วยนะคะทุกคน